ไอ้เสมครับ รถเป็นหยังครับไอ้เสม
มัวจะถามอยู่เลยมึงบ่ซอยกูยู่อยู่เลย
อ่ะมันเป็นหยังคือได้อยู่ได้
<laughs> คือบ่ซอยกูเข็น
รถใหม่ปานนี้คือได้อยู่เนาะ
รถใหม่ไปนี่คือได้เข็น
เออ
นะต้องบอกก่อนว่า นะรถใหม่ๆสินะเจ้าจะว่ามันบ่มีปัญหาเด้อ
ครับ
รถใหม่รถเก่ามีปัญหาด้วยกันหมดเหมือนกันหมด
มีหมด
อย่างคันนี้ จอดเฉยๆก็มีปัญหา
อ้าวคือว่าจังสั้น
ฮะ
คือว่าจังสั้น
บ่ได้ขับเลยเหรอรถมีปัญหา
เอ้าจอดซื่อๆกับห้าง
จอดได้ซื้อกับห้างนะศูนย์ก็บ่รับประกันบัดนี้
เอาเป็นหยังไร
ฮะ
เป็นหยัง
จอดมา3 เดือนดิ
จอด3 เดือน
ไม่ได้สตาร์ท
เออ
แบตหมด
โอ้ก็สมควรอยู่ละไอ้
<laughs> ฮะ
สมควรอยู่ละ
เป็นหยัง
แบตมันอ่อนแล้วเนาะบ่สตาร์ทจำมัน
ไปปุ๊บโอ้พี่ไม่มีรับประกันนะพี่ต้องเสียเงินเปลี่ยนแบตแล้วพี่
อืม
อ้าวมันใช่ไหมเนี่ย
อืม
นี่แบตหมดแล้วรถใหม่ๆนะเวลาจอดอยู่ลานประมูลอย่าคิดว่าไม่มีปัญหานะ
อืม ครับ
รถที่จอดอยู่ลานประมูลส่วนมากแบตเตอรี่มันจะหมดมันจะเสื่อม
แม่นครับ
เพราะเวลาจอดเขาเรียกว่าเป็นที่กักรถใช่ไหม
อืม
กว่าจะเคลียร์เรื่องเอกสารกว่าจะฟ้องร้องกว่าที่จะนำรถออกมาขายทอดตลาด
อืม
นะมันก็ล่อเอกสารล่อศาลฟ้องล่อนั่นล่อนี่
ครับ รอเคลียร์เอกสารกว่าสิแล้ว
ล่อให้ยกเลิกสัญญาเรียบร้อยเขาถึงจะนำรถที่ถูกยึดออกมาขายได้แม่นบ่
ครับ อืมแม่นครับอ้าย
ส่วนมากเขาเรียกว่ารถที่มาจากลานประมูลนี่ 60-70% ไปเท่านั้นเถอะ
ครับ
แบตจะเบิด
แม่นครับ
เพราะว่ามันจอดโดน
อืม
นะอย่างเช่นคันนี้ครับรถใหม่ๆสวยๆนี่มีปัญหาอย่างเดียวคือแบตเตอรี่ไปเบิ่งเลยนะ X-SERIES ปี 2022-23 ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นนิดๆปุ่มพุชสตาร์ทพร้อมนะ
ครับ
ภายในสวยงามครับเบิ่งผ่าหลังคาสินะสวยงาม
อืมงามเด้ล่ะอ้าย
เพราะฉะนั้นเขาบ่เอิ้นว่ารถดอก
เอาไหม
รถจอดซื้อมันก็ลด
ครับ
นะรถจอดเดี๋ยวมันก็ลดลงเรื่อยๆ
ราคาก็ร่วงคุณภาพก็เสื่อม
เพราะฉะนั้นเขาเอิ้นว่ารถเพราะฉะนั้นซื้อรถเจ้าก็ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นเขาบ่เอิ้นมันซื้อรถดอกแม่นบ่
ครับ ครับ แม่นครับอ้าย
บ่แม่นทองคำ
อา
เพราะฉะนั้นเขาเจ้าเขาเอิ้นซื้อบักเพิ่ม
เออ
โอเคบ่
เออเข้าท่าเข้าท่า
<laughs>
อันนี้บักรถ
มื้อนี้เข้าใจเลยว่าเขาเป็นหยังค่อยเอิ้นว่ารถ
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับอ้ายเว้าถูกความแท้เนาะ
นี่พอ มันมีแต่แนวเสียเนาะ
เออ
ราคาก็ตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
แม่นครับแม่นๆๆเจ้านี่มันเว้าถูกคนอีหลีเดะอ้าย
ไม่อยู่มันหลักหมื่นโลไปแต่ตัวนี้แบตเตอรี่เบิด
ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นเมื่อไหร่ค่อยจะเอาแบตเตอรี่มาจิ้มมาเปลี่ยนให้กุญแจรีโมท2 ดอก 3 ดอก
ครับ
ก็เฮ็ดหยังบ่ได้
บ่มีแบต
บ่มีแบต <laughs> แต่รถใหม่มากรถใหม่มากเนี่ยรถใหม่ๆใครจะคิดว่าไม่มีปัญหานะ
อืม ครับ
ถ้าซื้อไปอยู่บ้านน่ะมันก็มีปัญหา
อืม
นะแนะนำอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
2 อาทิตย์
เออ
สตาร์ทมันหน่อย
เมียนครับ
ชึ่งชึ่งชึ่งมันหน่อย
อ่า
พามันออกไปตลาดหน่อย
เมียน
นะตั้งแต่กี้ไอเสียก็เป็นนะ
เออ
เวลามีรถยนต์นี่ไม่ค่อยขับรถยนต์ขับมอเตอร์ไซค์
เมียน
เวลามีมอเตอร์ไซค์นี่อยากจะได้รถยนต์โอ้โห อยากแล้วอยากอีก
อืม
นะ
พอซื้อมา
ซื้อมาแล้วก็โอ้ยเมื่อยกูบ่ขับแม่งแล้ว
คุ้ม คุ้มผ้า
คุ้มพาไปบ้านดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ <laughs>
อืม
เอา เครื่องสวยงามไม่มีอะไรทั้งสิ้นแผ่นเพจเดิมฝากระโปรงเดิมหัวน็อตไม่มีถอดสักตัว ใหม่ขนาดนี้ก็มีปัญหา นับภาษายังกับชีวิตมนุษย์
อืม
มันย่อมมีปัญหาทุกอย่าง
แม่นครับอ้าย
ไม่หรอ
เว้าถูก
ผ่อนหมื่นน้อยๆฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ต่างจังหวัดซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกนะ จัดได้ทุกอาชีพนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดของถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเจ้า